พอเลอเบิ่งคลิปนี้นี่อย่าอีสาชมคอยเด้อ <laughs> นี่คือป่าปลากระเป๋านะทุกคน นะ <laughs> เพราะว่ามื้อนี้เฮาเป้าหมายเฮาคือไปนอน เซหาป่าเซที่เฮานอนนี่คือเซบังเหง กะโอ้ เส้นทางการมานี่คือหยะเติบได้ เส้นทางมาจักกิโลป่ะ
เส้นทางนี่บ่ ประมาณ30ปลายนี่แหละ
โอ้ถือว่าทางก็ดีอยู่แต่ว่ามันเป็นคลืบกับนะ ว้าตัว มื้อนี้ค่อยมาที่เมืองพินว่าอย่างงั้นสิ เมืองพินนี่ไกลจากบ้านค่อยประมาณเพิ่งหลายเติบได้ ไกลเติบ มีแหมีมอง โอ้อันนี้เฮ้ยเจ้านี่เนาะ
แม่น
สระน้ำก็เนาะ
อืม
ทุ เจ้าไปหากินแต่ละเทื่อนี่ได้บ่
เออก็พอได้กินอยู่
พอได้กินอยู่เนาะโอ้มื้อนี้คือสิบ่มีผิดหวังมื้อนี้เนาะเรื่องป่าเนาะ เพราะเรื่องการหากินนี่มีเขาบอกไปก่อนโบราณเพิ่นเว้าหั่นนะ
<laughs> แม่นเลย อืม
แต่ข้อก็ มันก็เว้าไม่ได้เรื่องการหากินเนาะได้แน่ไม่ได้แน่หั่นนะการคันมันได้ก็ดีคันไม่ได้ก็มีเป็นเพ้อถือว่าเฮาไปพักผ่อน
อืม
เฮ้อเจ้าบันทึกได้จักคน
สีนี่แหล้ว
4คนเนาะ คือเฮ้อยาวเติบเฮ้อจักแมตรนี่
7 เมตร
7 เมตร
แม่
โอ้ เอา
ขับได้ติ
ทำได้อยู่เนาะเฮา4 คนเนาะ
ตัวใดได้อยู่เนาะ
นี่ อันนี้กับหม้อนึ่งหม้อแกง <laughs> ไปบาดนี้
อยู่ทางใด
อยู่ทางใดก็ได้
อยู่ที่บ่
ไปบาดนี้ โธ่ เพิ่นผู้พามาซื้อซองเลยว่ะซอง YouTube
เอ่อ บ่าวพิน Channel
บ่พิน Channel เนาะลิ้นพินพร้อม
เออ เออ
ต่อไปนี่ก็จะเห็นเพิ่นเฮ็ดคลิปแบบวิถีชีวิตชาวบ้านนะถ้าเพิ่นจะติดตามแต่วิถีชีวิตแถวนี้ติดตามช่องเพิ่นได้เพราะว่าในตอนหน้านั้นค่อยวางแผนว่าค่อยสิมาหาเพิ่นตลอดเพราะว่าเพิ่นฮู้วิถีชีวิตของคนแถวนี้คือเป็นชนเผ่าบรู
โอ้เสียงดังแฮง
เจ้าน่ะเป็นคนบ้านนี่นะเจ้าเนาะ
แม่นเลย
บ้านเจ้ามีจังราคาเฮิน
หลายอันแหละสาวป่าย
ส่วนหลายเป็นชนเผ่าบรูมาเลยเนาะ
ดูมาแล้ว
เอา <laughs> มื้อนี้ก็สิเห็นฮู้อันภาษาบรูไปในโตได้บัดนี้นะแต่ว่าค่อยฮู้บ่ก็ฮู้เป็นบางคำได้บ่ปานะ เป็นท่านได้บ่
น้อยกลางเมียน
กลางไว้เนาะมองเจ้าห้างเนาะ แสดงว่าเอาปลาใหญ่
มองใหญ่
เอามาวันนี้เฮ้อบ่ค่าแกงบาทนี้เอา ลงก่อนอึบ โทโทโท ปาโท นี่ โท มันก็สุดยอดแห่งการพักผ่อนเอาแล้วบัดนี้ ว้าว
เกิด
ว้าว
ไปบ่ได้เลย
แดดก็กำลังลงบัดนี้อากาศเย็นๆสบายพอดีพองามบัดนี้
พุ่นละ
อ้าวไปบัดนี้ ข้าแล้วบัดนี้เฮ็ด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 บัดนี้ ตานไว้บ่บัดนี้
ขาดบ่แม่นคือเจ้าเด้ผมมี เอาเลย ก่อนเฮาสิหา
เฮ็ด
ลงอยู่บ่
ลงลงอีกแล้วมา เออ เอาไปหน่อยนึงดู เอา บ่อนี้เป็นบ่อที่สองที่เราลงนะคือน้ำมันน้อยแล้วเฮาพายเฮอใต้น้ำแล้วมันจะฆ่าแกงนะคือยังเฮ็ดเด้ เด้ เด้ ฆ่าแกง คุณ ว้าว ขี้หินแถวนี้จนเก้งเนาะน้ำพัดเนาะ โอ้โห ได้ป่ะป้านะ
นั่นเนื้อไป ใช่เปีย
นี่ฮอดแล้ววันนี้เฮ็ด ฮึ โธ่ฮอดแล้ววันนี้ ไป เอ๊บ อ๋อเอา ในที่สุดก็มาฮอดบ่อนที่เฮา สิพักแล้วบัดนี้ เพิ่นบอกว่า พักอยู่นี่นอนอยู่นี่เฮาคันถ้าฝนตกเฮาลีอยู่นี่เนาะแถวนี้เนาะฮะ เออ โอ้ บรรยากาศมันนี่มันก็สุดยอดแล้วบัดนี้ อ้าว พอเลิกเบิ่งคลิปนี้นี่อย่าอีสาชมคอยเด้อ <laughs> เธอว่า360องศาในวิวเต็มที่ กะสินอนแถวนี้แหละนี่ นี่ เป็นเกาะ โอ้ยแม่นแถวนี้บ่ทำนะแม่นแถวนี้ก็แม่นมีเนาะ มีหมด ปาโธ่ สุดยอดเลยสุดยอดเลย มีคำบรรยาย เรื่องความงาม มันสุดยอดไปเลยบัดนี้ทางนายพรานเพิ่นก็สิไปหา ซื้อแซมอง เพื่อว่าเฮาไม่มีอันกินแล้วได้ ວ້າວ ตัว ถ้าว่าลมแห้ง พัดกองดังวึ่งๆ กะขออภัยนำ เพราะว่าลมมันแห้งเลยหรอนะ เอา ซุ่มหนึ่งหาป่า ซุ่มเฮาอยู่กับดังไฟท่าเขานะ โอ้ ตัว ปลากระบอกบอกปลาไปนี่
ปลานะ
ปลาปะ นี่
ปลาขาวจะปลาไปยัง
นี่ นี่ คนปีกเนาะ
ได้แล้ว สุกแล้ว ใกล้สิเปื่อยแล้ว
ใกล้จะเปื่อยแล้วเนาะ
ชิมมันก่อน
เดี๋ยวนะ
คักอยู่
คักอยู่เนาะ
สุกๆ นัวๆ
โอ้
คักละ สุดยอดละ เอาอีกบัดนี้
ยามแป๊บเดียวเนาะ เบิ่งต้มอึ่งเขาก่อน คุณ ฟดจากๆ นะ อันกินถ้ามีครบมื้อนี้เนาะ
อ๋อ ใส่ตำบักแตงเนาะ
มาเกาะ มาเล่น โผเพอ โบ พอครบหมดเลย
มื้อเช้าแกงปลา ตำบักแตงมื้อเช้า
นี่คือปลากระเป้านะทุกคนนะ <laughs> เพิ่นนั่นไปถือแหเจ้าบ่ นี่เลย
ถือแหเลย
ถือแหเนาะ ปลานี่กินได้อยู่บ่
ได้
มีเวอร์บ่ มันเอาล่มเข้าในโตมันแล้วก็พอกอยู่ขึ้นมาบานนี่ แล้วก็หนังสีเหนียวๆ สีซ่าๆ ลักษณะคือหมูนี่นะ ข้อยก็ไม่เคยเห็นจักเทื่อ เดซี่บางเหงนี่หลายเนาะ
หลาย โอ้
เป็นแบบนี้เนาะ
หลาย
บี้นี่มีเตะบ่นี่
มีเตะนะ
ฮะ
มีเตะนะ
บ่เตะเนาะ เฮ็ดได้เลยจ้ะเนี่ย นี่ อันนี้เฮาอันนั้นมันได้นี่ เฮาต้องมันได้นี่ เฮาปาดมันได้นี่ กินได้เนาะ
ได้
เปื่อยแล้วบ่เนาะอึ่งทำนี้เนาะ อ๋อ
นี่
ปรุงก่อนอึ่งครับบัดนี้คือสิเปื่อยแล้วเนาะ
เปิดแล้ว
ไว้แล้วไปแล้ว
เป็นแล้วเนาะเอาเมนูใหม่บัดนี้
<laughs>
แต่ตะเปียกันแน่มื้อเนาะ
ถึงมองแล้ว
อย่างนั้นแหละครับ
มองแห้งแล้วจะหน่อยประมาณ4 โมง
ถึงมื้อซอยเลยเหรอเนาะ ซอยแล้ว
พอแห้งใหญ่แล้วให้หัดชามมันถึงใหญ่โน่น ผมวางเลยผิดไงที
3 โมงเจ้าก็ลุกอีบ่
นอน เออลุกไปครัวแห่เลย
ทุกของแห่ง3 โมงมื้อเช้านะ
เออ3 โมงเช้า
โธ่กำลังนอนชักนอนคักนอนแซ่บซ้ำ
<laughs> นั่นแล้วจะว่ายันบ่ลุก
อืม
อ๋อลงไป
อ๋อ แจ๋ว อืม เชื่อว่ามานั่นนะ
ยังบ่แล้วเด้
หืม
เอาแบบนี้เด้ เอาแบบสูตรบ้านนอกบ้านนา
เห็นได้เลยสมุนมันนะ
ฮะ
หืม
ผัก บัวดิบลงไปอีกแบบ
เออโว้
บ่ปิ้งบ่หยังเด้
โว้หอม
อืม
อ่า
สูตรคน เห็นคนบ่รู้เขา
เออสตรอเบอรี่
เออมาอยู่นำเขาก็ เห็นเขาเฮ็ดนะก็คือว่าแซ่บอะนะแบบคือว่าคัก ไปแนวหนึ่งอีก
อ๋อ
แต่เก่าเคยแต่จี่ปิ้ง
อ๋อ
แบบนี้ลงไปเลย คักคักเลยมาเป็นห่าว
อ๋อ
แต่ดิบก็บ่ได้เข้า แจ่วเด้บ่ได้ บ่แม่นหยัง
เฮ็ดเมนูเลยนี่ ซอยจุบ่ได้เลยนี่นะ
ใส่จุแล้ว
เล่ หึ เล่มานี่ เออ
ยอด
ในนั้นบ่ซะ เออ เอาเฮ็ดแล้วได้ซะได้
ได้ไหม
อันนี้มีจักในเฮ็ดนะเพราะว่ามีเคยกินดิบเลย
ใบ ใบกระโดนนะ
ใบกระโดนนี่เนาะ
เออ
กระโดนน้ำบ่
กระโดนนำ
โอ้เอาลองลองดูซะเฮ็ด นี่เนาะ อันนี้เนาะ
ไอ้หอแบบนี้
เออ เฮ็ดวันนี้
ไอ้ห่อแบบนี้
แล้วก็ใช้แจ่วนี่
ใช้เจลนี้
อืม
นี่
เฮ็ดเลย
นี่
อ๋อแห้งคักบาดนี่
แบบ ดิบๆเลยเนาะ ดิบแล้ว
โอ้
ใส่ช้อนมะนาวคัก
ฝากระตุกนั่นก็ใช้เป็นประโยชน์บาดนี่
กินแบบช็อตๆเลย โอ้แบบสดๆเลย จังคัก
เออ
เอาป่ะ
บ่ค่ะ
เอาป่ะ
อืม
เอาเนาะ
เอาเหรอ
เอามาจอบหนึ่ง
โอ้
เคยกินเด้เคยกินอันนี้
ได้ขนาดเพียงมืออื่นนี่ครับ มันชุกมัน
เดี๋ยวเพียซอยเลย
ซอยโอ้กิน
เอาลองข้อก่อน เออ เด้อ
อืม ปลา ไกลเลยเนาะยังน้อยนะ
นั่นนึง
อืม เอา ต้มอึ่งเฮานี่
ผักกันเนาะ
ไม่ได้กินกันโคลนกันดีเจอได้เฮา
กินน้ำมันก็บ่ได้บ่ซิมน้ำมัน
บ่ได้นะ ว้าว มาบาดนี้ ปาดมึงดูฮะ อือหือสว่าอันนั้นเนาะ หอมเด้ อืม ปลาปักเป้านี่คนกล้ากินบ่ได้ข่อยเจอ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
<laughs> ลองมึงบ่ เพราะว่าเขากินแล้วเขาเมาได้
บ่ได้มากกว่า
บ่ได้เมาเนาะ
กินโลด
เออใช่นี่
กินติง
เอามื้อนี้ของกินเฮามื้อนี้ นึกว่าสิไม่ได้ของกินแล้วหั่นนะพยายามมองเพราะว่าได้ป่า คือว่าแหละป่ามันหลายอยู่เสียบางเหงนี่
ที่ปลาน้อยปลาใหญ่มื้อนึงเถื่อ
ปลาใหญ่มื้ออื่นเนาะ
มันเถื่อได้
เอ้าคันว่าไม่ได้ปลาใหญ่ก็ปลาน้อยก็พอเจอเลยนะ
บ่ได้กัน
เออ
คือ
คันชุกมาน่ะได้กินมื้อนี่
โอ้
อีกอย่างเลย
อืม
กินอย่างใหญ่เนาะ
ทำสิกินต้มอึ่งบัดนี้โอ
อึ่ง้ย่างบ่ฮะ
ย มันยังเอาเนี่ย
อึ่งย่าง
<laughs> เนาะ
เดี๋ยวเนาะ
ซ้ำสิสูตร
ในหมอก็ยังอยู่นะ
หม้อกับหมดแล้วก็กิน นี่
ลอง
มาเด้อผู้ที่อยู่กรุงเทพกรุงไทย พี่น้องประชาไทยพี่น้องชาวลาวอยู่ต่างประเทศ มากินข้าวอยู่กลางแก้งอาณาชื่อบางเหงมีไหมแก้งแม่น้ำของได้
เก่งพยอง
เด้อแกงหนักแกงหนักแกงหนัก
เอาหมักแตงดิแตงเฮา
มาแต่ง
แกงหนักแล้วเนี่ย
เอาง่อยบ่ลองอีเอาดูแท้ง่อยบ่ลองเออเออเอา
เอาเด้อ เอาเด้อลองเด้อ
เออ
ให้โชคให้มานได้มื้อเช้า
ให้ชุกมาในมือเนี่ยพอได้กินในตอนเช้านี่
พอได้กินตอนเช้า
โอ้เอา
ให้อะไรนะ
เฮามีอย่างแน่มื้อนี้
มีต้มอึ่ง
มีต้มอึ่งปิ้งปลาตำ
ปิ้ง
ปิ้งปลา
แจ่วแจ่วบ่แจ่ว
ปลา
ตำเส้น
มะเกาะซ้ำโอ้โหสุดยอดไปเลยนะ
แจ่มะกอก นี่
กระโดน
ใบกระโดน
ผักกระโดนพร้อมนี่ โอ้
สุดยอดเท่านี้แหละ
ของกับเฮาได้นี่ได้ อืม นายพรานลงมือก่อนนายพราน
ลงมือก่อน
โอ้นายพรานได้ลงมือก่อนได้
จกเขาไปทุกคน
<laughs> เอากิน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  โอ้เนาะ
ลงนู่นเปล่า
กระเป๋าบ่ กระเป๋าซีนผงๆบ่กระเป๋านี่
เปล่า
ลองมึงเลย
คักเนาะ ลอง เอาจมอึ่ง เดี๋ยว
คักจม
งอบลัง
เรื่องเนาะไปก็มาอยู่ซอย
สุดยอด
อาหาร
เอาเลย
ช่องคนกิน
อ้าวเจ้าก็บอกกินมา
มากินมันกินละ กินละลาโลด
คือว่าถามหาเราอยู่มัน
ป่าเป็นเรื่องที่ถือใหญ่ที่สุดที่เจ้าได้
ปลาขมัน
ปลามัน
ใหญ่ที่สุดกูมือปลาขมัน
หนึ่งปลานั้น
สองมาแล้วก็ปลาอึ้น
ปลาอื่น
จักโลจะได้สูงสุด
ปลาขมันระดับ90 โล
ลอยก็มี
100 โลก็มี
90 โลจะได้นะ
100 โลก็ได้
เขาได้
ปลามัน
ถึงมองนะ30
คือมองนะ
เออ
100 โล100 โลค่อยยัง60 70 โลนึง
เออ100 โล
100 โลก็มีเลย
ปลาขมัน
เดี๋ยวที่
เจ้าไปเอาในเลิกแล้วเนาะ
มองใหญ่
มองใหญ่
มองนี่มันว่าอะไร
เออ
ซอกหนึ่ง
ซอกหนึ่ง
ความห่าง
เออไปเฮ็ดโคว่าช้ำโคงัวน้อยไปจังเนาะช้ำโคโคช้ำโคควาย
ไทย
ใช่ไทย
ใช่ละไทยเข้าเมืองบาน ความมันใหญ่
เพิ่นชีนั่นชีตะนวนได้น่ะนะ ปลามันนะ
แต่ละมื้อจะมาหากินนี่ตลอดบ่
ตลอดเลย
หากินกูมือ
กูมื้อเนาะ
แต่บางมือนอน
เออบางมือนอนบางมือไม่ได้นอน
นอนนี่นะ
นอนอยู่นี่นะ
เออกินข้าวอิ่มเรียบร้อยโอ้มาเข้าบ่นี่เพิ่นใดเพิ่นใด
บ่มีแนวกินน้ำอื่นเลยบ่ว่า
นี่ปกติว่าเฮาว่าสิมา5คน6คนว่าซั่นวันนี้พอว่าทีมงานเพิ่นนึงพอคือสิแม่นไปหากินมาแล้วค้ำเลยบ่ได้มาเฮาก็เลยว่า4คนเท่านี้โอเคจังนะ
สองถ้วยก็พอแล้วเนาะ
เออได้แล้วสำนี้สองถ้วยอันนี้แหละทุกคนเนี่ยม่วนเฮานอน ถึงว่าเฮาสินอนอยู่กลางขี้หิน แต่เฮาก็มีความสุข เพราะเฮามาพักผ่อน <laughs> ลมมันมาทางพุ้นลมนะแล้วมันพัดมานี่แต่ว่ามันก็สิบังก้อนหินตัวนี้
บางตัวนี้
เออ
อยู่ไสแบบนี้
นั่นน่ะแถวนั้นน่ะ
กลางกินเลยบ่
เออ
กลางหินแล้วได้นี่อันนี้เป็นเปนอน แต่มื้อนี้สิมีได้ใช้เปใช้ปูบัดนี้นอนนี้มื้อนี้ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้แหละเฮากินข้าวอิ่มแล้วก็หาว่านอน นอนก็นอนอยู่มื้อหินดานเท่านี้แหละก็ถ้าว่าภาพมันมีชัดเจนต้องขออภัยนำเพราะว่าบางทีบ่อนเฮาอยู่นี่มันเป็นลมแห้งแต่ใดบ่ว่านี่มีฮู้จักซ้ำว่าลมมันพัด แต่ถ้าเบิ่งแล้วลมมันพัดเสียงมันดังก็ขออภัยนำนะเฮาก็พักผ่อนแล้วบัดนี้มื้ออื่นเช้าแล้วจังเฮ็ดคลิปออกมาใหม่มาเฮือพี่ๆน้องๆเบิ่งไปยามมองเฮือพี่ๆน้องๆได้เบิ่งแล้วก็ กินข้าวนะอ้าวมื้อเช้าพบกันใหม่พี่น้องเอ้ยบ๊ายบายมื้อนี้